นี่แหละชีวิต แต่ละชีวิตแต่ละคนมีหลากหลายเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต บางคนก็แตกต่างกัน บางคนก็คล้ายกัน บางวันก็มีสุข บางวันก็มีทุกข์ บางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระ แต่คลิปนี้มีสาระฮ่าคอยติดตามชมนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ นี่ก็ได้กล้องเล็งมาแล้วครับ กล้องเล็งยี่ห้อ Bushnell นะครับนะ มาถึงเรียบร้อย ก็จะมาลอง ยิงด้วยกล้องเล็งกันดู หลังจากยิงด้วยศูนย์นะครับนะ โน่นครับ ยังไม่ได้วัดระยะเลย นะฮะ เราจะมาลองยิงกันดู ก็วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ครับ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนะ จะลองดู เดี๋ยวรอประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ รูปร่างออกมา แบบนี้นะครับของ Bushnell นะครับนะ สุดท้ายนี่ก็ปรับสายตา ตอนนี้ไฟเส้นเล็งนะฮะ นี่ก็ ปรับต่ำสูงนะครับปรับในครับนี่ปรับในต้องเปิดฝาออก นะครับ อันนี้ก็ปรับซ้ายขวานะครับซ้ายขวา ครับ วันนี้นะครับ พอดีเดินมา เจอ ฝากระติก น้ำแข็งนะครับขนาดเล็กนะครับ นี่ครับก็เลยเอามาทำเป็นเป้าซะเลยเพื่อให้เป็นมาตรฐานสากลว่างั้นเถอะที่เขาใช้ทำกันนะครับ มีกากบาทมีศูนย์ตรงกลางนะครับ ก็ ประมาณขวดเอ็มร้อยนะครับไอ้ศูนย์กลมๆเนี่ย ลองยิงเล่นๆไปแล้วสองนัดนะครับ เนี่ย โดนนี่ แล้วก็โดนตรงนี้นะทะลุนี่เลย นะส่วนลูกหนึ่งโดนตรงนี้ก็ทะลุออกนี่ นะครับ การที่ ทำเป็นศูนย์เป็นจุดอย่างนี้นะครับเพื่อจะ รู้นะครับเนาะ เพื่อจะรู้ว่าเรายิงไปเล็งไปตรงจุดศูนย์กลางและลูกมันไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับเราจะได้รู้ ซ้ายขวามากน้อยแค่ไหนขึ้นบนหรือลงล่างมากน้อยแค่ไหนจะได้ปรับ กล้องได้ถูกนะครับนะ จะไปเล็งแบบ เอาขวดไปวางหรือยิงอะไรที่มัน ไม่เป็นแบบที่มาตรฐานที่เขาทำกันนะ มันก็ตั้งกล้องยากสักหน่อยนะครับ นะ ส่วนคนที่ยิงชินแล้ว มันก็ไม่ต้องทำนี้ก็ได้นะครับนะ นะ เราจะไปดูระยะการยิงเราจากนี่จุดจุดนู้นนะครับก้อนหินนู่นนะ ก็เป็นการก้าวเหมือนเดิมครับ กะเอาครับว่าได้กี่ก้าวสองก้าวต่อหนึ่งเมตรเหมือนเดิมนะครับนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สองสามสาม สี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสิบเอ็ดสี่สอง สี่สาม นะครับ สี่สิบสามเก้าก็ประมาณ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเมตรนะครับนะประมาณยี่สิบสองเมตรกว่าๆครับเราจะตั้งเป้าตรงนี้เลยนะครับนะ อ่า เพิ่มระยะอีกครับ เนื่องจากตรงนี้ ตั้งยากสักหน่อยได้ตรงโน้นนะครับ เราจะก้าวจากนี้ไปเมื่อกี้นับถึง สี่สิบสาม สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่ก็อยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับนะ จากนู่นครับ ระยะไกลๆนู่นนะ เดี๋ยวซูมดูหน่อยอ่านะครับ กระเป๋า นะครับ ต้องกระเป๋าลายๆเนะนะฮะ เห็นไหมครับ ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเมตรประมาณนี้ครับ หรืออาจจะไกลกว่านั้นก็ได้นะครับ เนี่ยเราไปลอง ที่จุดยิงกันคราวนี้ จุดที่จะยิงนะครับเขายิงตรงนี้นะครับ เราจะใช้ อันนี้เป็นที่ ใช้เป็นแทนที่ขาทรายที่ค้ำไว้นะครับนะ ว่าจะแม่นขนาดไหนนะครับ การยิงครั้งนี้นะครับใส่กล้อง จะถอดที่เก็บเสียงออกนะครับนะ ถอดที่เก็บเสียงออก นะครับ ไม่ใส่ที่เก็บเสียง เพื่อให้ ลูกกระสุนวิ่ง ตามปกติของมัน เอาละครับ เล็งเป้าละเห็นปลายปืนนะครับ สีขาวๆนี่แหละปลายปืน แล้วก็เป้าอยู่ข้างหน้านะครับนะ ซูมได้เต็มที่แค่นี้แหละครับ อ้าวเอาอีกสักหน่อยหนึ่งเออได้อยู่ เอาละเต็มที่ละ นะครับ อ่า มันเริ่มกันเลยนะครับนัดแรก ดูสิว่า จะแม่นขนาดไหนอันนี้ยังไม่ได้ตั้งกล้องนะครับนะ อืม นี่ครับ เดี๋ยวขยับมาเห็นปลายปืนอีกนิดก่อนโอเค อืม ไม่รู้ว่าโดนไหน ตามไปดูก่อนนัดแรก ไปดูกัน นัดแรกถูกไหนไม่รู้ อ่ะครับ ไม่โดนนะครับนะ จะมาร์กจุดเดิมไว้ก่อน อันนี้ยิงสลองที่แรกนะครับ ลองที่แรกที่มาร์กจุดเดิมไว้ก่อน เป็นจุดเดินว่า อันนี้ยิงไม่ถูกนะครับนะ นะครับมาดูนัดที่สองกันนะครับเด้อ ไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียงก็เสียงดังนะครับ เอาละครับนัดที่สองแล้วบัดนี้อ้าวเสียงในฟิล์มละคราวนี้ อีสานบ้านเฮานี่ละ เนาะ ภาษาภาคกลางบ้างอีสานบ้างนะครับ อ่า ละยี่สิบแปดเมตรสิบเจ็ดเมตรยี่สิบแปดเมตรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว นัดที่สอง อ่าเรียบร้อยโดนครับ แต่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนนะครับนะ ไปดูกันไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันก่อนบัดนี้ ไป ไปเบิ่งกันอีกครั้ง ไปดูกันอีกเถื่อ โอ้กระจายเลย ถูกตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวดูกัน ตกลงมาข้างล่าง ตรงไหนแล้วเนี่ย แตก แต่มีมีไม่มีรูกระสุนโอ้ อ๋ออันนี้แตกสงสัยจะลงต่ำนะครับนะ นะครับ ฝานี่ออก แล้วไอ้นี่แตก สงสัยจะยิงต่ำลงลองใหม่อีกทีปังลองปรับกล้องขึ้นนะครับนะ เอาละครับนัดที่สาม ปรับกล้องใส่จุดเรียบร้อยนะครับมาอีกสองดอทประมาณนะครับนะ สองดอทสองดอท โอ้ กล้องมาอยู่ตำแหน่งเดิม แนมบ่เห็นปลายปืนโอเค เห็นแล้วเนาะ ใช่ละ วาย นัดที่สามนะครับเด้อ ไม่โดนครับ แค่จะโดนต้นไม้ เอาอีกที อีกนัดหนึ่ง น่าโดนครับคราวนี้ ไม่รู้ว่าโดนตรงไหน ไปเบิ่งอีกทีหนึ่ง เสียงดังแป๊กก่อน บ่เห็นอีกคือเก่า อ๋อเจอแล้วครับ รูกระสุนเข้า นี่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้วครับเจอแล้วครับ นี่ครับ รูกระสุนเข้า ในจุดเดิมมัน จุดเดิมก่อนยิงนานั่นที่บริใส่กล่องนะครับเนาะ นี่ครับลูกกระสุนเขา ทะลุฝั่งนี้นี่ฮะ ออกตรงนี้แตกรอยแตกเนี่ยก็มีรอยแตกข้างใน นี่ครับ ใช่ล่ะ เออนี่ฮะ มีรอยแตก ลูกกระสุนออกนะครับทะลุนี้ แตกปั๊ว มันโดนต้นไม้อยู่เปล่า นี่ลูกกระสุนอีกอันหนึ่ง ลองกันอีกเทื่อนะครับนะ ลองกันอีกเทื่อ โอ้ยสะดุด ลองกันอีกเทื่อนะครับ อันนี้ปรับกล้องมาทาง นะครับปรับศูนย์กล้องมาทางซ้ายหน่อยหนึ่งนะครับ ทะลุ ไหนไม่รู้เอาอีกที โดนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ไม่โดนนั่นนี่ อ้าวเรียบร้อยล่วง ฝาล่วงเลยเห็นจะจะ ไปเบิ่งกันบัดนี้ ไปเบิ่งกันเบิ่งกันว่ามันจะจะนะมันล่วงตรงไหนมันโดนตรงไหน อ่า อ่า นี่ครับ หล่นลงมาข้างล่างเลย โอ้ย หลายโหอยู่เด้ นี่ครับ นี่ครับ นี่รูก่อนจึงหน้านั้น สองรูก่อนหน้านั้นแล้วก็รูข้างนี้ ส่วนนี้รูโดนนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกสุดท้ายโดนตรงไหนนะครับเนาะ นะครับ เอาละครับ จุดที่ยิง ถือกระสุนเดิมนะทำการมาร์กไว้เรียบร้อยนะครับ ที่ยิงเบิ่งหานัดต่อไปมันสิถือมองใดปะนี้นะครับนะ ครับทางข้างหน้าข้างหลัง ต่อไปยิงอีกห้านัดนะครับนะ ว่าจะถือตรงไหนนะครับกระสุนเดิมมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วครับ จะตั้งไว้มองเดิมครับ เอาละครับ ห้านัดสุดท้ายได้ครับพี่น้องบัดนี้ หลังจากได้เวลาไปทำงานแล้วปลูกมันครับปลูกมัน นะครับเนาะ นัดที่หนึ่งโดนไม่รู้ว่าโดนไหน น่าจะโดนเป้านะ นัดที่สองไม่โดน เล็งขึ้นหนึ่งดอท สูง เอากากบาทเหมือนเดิมดีกว่า นัดที่สองโดนโดนข้างครับเห็นอันนี้ เออนัดที่สาม ลมค่อนข้างแรงนะครับนะ ลมแรง เอาอีกสักนัดดีกว่า เอาละครับไปเบิ่งกันครับอันนี้ ห้านัดสุดท้ายหกนัดสุดท้ายเนาะ อ่านี่ครับ หกนัดสุดท้ายนะครับ อ่า ครับพี่น้อง หกนัดสุดท้ายก็อยู่ตรงเป้าทั้งหมดเลยครับ อีกหนึ่งลูกติดตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่านัดที่เท่าไหร่ติดตรงนี้ หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง สาม สี่ห้า หกนะครับ แล้วก็มียิงเสริมอีกนัดที่เจ็ดน่าจะใช่ดูด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลัง รูพรุนเลย ออกซ้ายครับออกซ้าย ครับ ตั้งกล้องมานะครับต้องปรับกล้องมาข้างขวาอีกนิดหน่อย นะครับนะ เป็นมือนาครับ มือนาได้ปั๊บยิงล่องกันใหม่ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ